มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายสำหรับรถครอบครัว ใครมีเอามาขายให้ผม รับจำนวนไม่อั้น วันนี้มีรถเข้าใหม่1คัน Isuzu Mu-X ตัวพิเศษ สีขาวมุก สวยๆเลย มาดูกันว่าเป็นรุ่นไหนโฉมไหนไปดูกัน สวัสดีครับมาพบกับเซลฟิลนะ บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันดีและสวัสดีปีใหม่อีกหนึ่งรอบนะ วันนี้ฟิลมีรถเข้าใหม่หนึ่งคัน บอกเลยว่าลูกค้าท่านไหนเห็นแล้วชอบถูกใจแน่นอน อยู่ด้านหลังผมนี่เอง มาดูกัน คันนี้เป็น Isuzu Mu-X นะ 1.9 วัยรุ่น 1.9 นะ ตัวพิเศษ The ONYX นะ รุ่นนี้เกียร์ออโต้ปี 2020 สวยๆอย่างนี้เลยลูกค้าโฉมแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าตัดด้วยสีดำแบบตัวรถนะ สีขาวมุกเนาะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟเลี้ยวในตัวนะ และมีพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ด้วยลูกค้า คิ้วด้านข้าง ซุ้มล้อมีให้ล้อแม็กเดิมโรงงานปัดเงาสวยๆอย่างนี้ให้เลยนะ ได้ยางใหม่สวยๆเลย บันไดข้างจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ MU-X รุ่นนี้เนาะมือจับโครเมียม ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเนาะคิ้วกันศาสตร์นะครับ rack นะ ใครจะใส่ก็สามารถใส่ได้เลยสวยๆลูกค้าคันนี้บอกเลยว่ารถสภาพพร้อมใช้งาน 100% ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอน บั้นท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายนะรอๆโฉมนี้ใครเห็นแล้วถูกใจแน่นอนนะครับ MU-X ตรงรุ่นนะ มีสปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่3มีให้ครบคัน สภาพสีพร้อมใช้งานเลยนะลูกค้ากุญแจ book service ครบ 2 ดอกเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โครงสร้างและออปชั่นภายในว่ามีอะไรมาให้บ้างไปดูกัน มาอยู่ที่ภายในตัวรถ MU-X ตัวนี้แล้วนะครับวัยรุ่น 1.9 บอกเลยว่าสวยเดิมๆ สภาพภายในโอเคเลย แล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะ เดิมโรงงานเบาะไม่มีย้วยนะ เดิมๆสวยๆมีเบาะไฟฟ้านะ ฝั่งคนขับให้ด้วยนะฝั่งนั้นยังไม่มีเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปคุยรายละเอียดด้านบน ภายในห้องโดยสารนะครับแอร์เย็นเพียงพอแน่นอน ระบบเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอมีให้เดิมโรงงานเลยนะ ขนาด 8 นิ้ว มี navigator นะครับ ต่อบลูทูธได้หมด FM AM ได้เนาะแอร์ออโต้นะลูกค้า นี่ได้มาอย่างนี้เลยเกียร์ออโต้เนาะนี่ที่เก็บสัมภาระก็มีให้นี่สองช่องเลย ใส่แก้วได้นะนี่วางแก้วน้ำได้เนาะฝั่งนี้ก็มี นะลูกค้า ก็กระจกไฟฟ้ารอบคัน ออโต้ฝั่งคนขับนะ พวงมาลัยแบบ multifunction มีระบบ cruise control ให้ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอยู่ตรงนี้เนาะและหน้าจอของเขานะครับผมตัวนี้นะ เลขมาอยู่ที่ 180,000 โลเท่านั้นลูกค้า ที่สวยที่ใสเลย มีกล้องบันทึกภาพอะไรให้หมดเลยนะ ตรงนี้ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเนาะ ที่เก็บแว่นมีให้ และ Airbag รุ่นนี้มีให้รอบคันเลยลูกค้า ระบบความปลอดภัยคือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ป้ายแดงน่าจะมีเกือบ1.4 ล้านเนาะคันนี้บอกเลยนะครับ วันนี้มามือ 2 บอกเลยว่าราคาแล้วเราแน่นอน เดี๋ยวไปฟังท้ายคลิปกัน และรุ่นนี้ยังมีไฟ ambient light นะ สีแดงเนาะ อยู่ตรงด้านข้างนะ เดี๋ยว insert ให้ดู นี่ที่ใส่สัมภาระที่วางพักแขนใส่แก้วน้ำมีครบคันนะลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูแถว 2 กันบ้าง ว่านั่งสะดวกสบายแค่ไหนไปดูกัน ผู้โดยสารแถว 2 นะครับ ขออนุญาตขึ้นไปนั่งด้านบน นั่งสะดวกสบาย มีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้ 1 2 ด้านประตูมีให้เหมือนกัน และความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีช่องเสียบ USB และใครมีโน้ตบุ๊กหรือว่าเดินทางไกลนะครับ ไฟ 150 โวลต์นะ นี่มีที่เสียบไฟบ้านด้วยลูกค้า สะดวกสบายมากนะลูกค้ารุ่นนี้บอกเลย ไม่ต้องไปหาปลั๊กไฟให้ยุ่งยาก และยังมีจอด้านหลังให้ด้วยนะ เป็นจอเดิมโรงงานของเขาเลย ลูกค้าสวยๆช่องแอร์ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยด้านหลังนะ นี่ที่ปรับแอร์มีให้ไฟ เปิดมีให้หมดทุกอย่างแอร์แบ็กมีครบครันเนาะลูกค้าเนาะเดี๋ยวฟิวพาไปดูผู้โดยสารแถว 3 ว่านั่งได้ไหมผู้ใหญ่ไปดูกัน มา ผู้โดยสารแถว 3 นะครับ ลองนั่งดู ก็ถือว่านั่งได้นะลูกค้านะ เดี๋ยวพับตรงนี้มา ผู้ใหญ่นั่งได้ ก็ถือว่าผมสูง 180 นะ เกือบ 180 เนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้เย็นฉ่ำนะครับประมาณนี้นะลูกค้า ใครสนใจก็รีบมาจับมาจองได้เลยนะ เดี๋ยว ไปดูกันว่าโครงสร้างหลักรถคันนี้ว่ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าเรารับประกันศูนย์ให้ 100% ว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไปดูกัน มาดูโครงสร้างหลัก Mu-X 1.9 คันนี้นะครับ บอกเลยรถคันนี้เม็ดเดิมทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะลูกค้า ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอน มีอารมณ์อะไรอะไรครบหมดเลยนะคันนี้นะครับ นี่แถวเสาบีบ้างนะลูกค้า เดิมๆนะครับ ใครอยากได้ก็ มาเลย ด้านท้ายฝาเม็ดกระโปรงด้านท้ายเดิมนะครับ ฝาปิดด้านท้ายเดิม เม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะลูกค้า ฝั่งนี้ก็เดิมฝั่งนั้นก็เดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่ใส่สัมภาระเนาะ ประมาณนี้ใส่รองเท้าได้ มาฝั่งนี้บ้างเซฟิลมีชนมาไหมนะครับคันข้างนี้เดิมนะครับ ใครได้ไปคือไม่มีผิดหวังอ่ะ คันนี้บอกเลยใครกำลังตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่ฟิวแนะนำคันนี้เลยนะครับผมภาษีนะครับหมด 69 ปีหน้าเลยพฤษภาคมปีหน้าเลยนะครับหรือว่าถ้าภาษีขาดเราต่อให้ใหม่ได้นะอ่ะไปดูห้องเครื่องกันเครื่อง 1.9 นะครับ DDI นะสวยๆประหยัดน้ำมัน แรงเร็วคุ้มค่าฝาเม็ดกระโปรงอะไรคานหน้าเดิมแห้งๆเครื่องแห้งๆเลยระบบ ABS อะไรมีให้ครบครันนะครับนี่แผ่นเพจอยู่เดิมๆนะลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้รถเข้ามาอยู่ไม่นานแน่นอนไปฟังราคากันเลยนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X 1.9 ตัวพิเศษนะ The ONYX คันนี้นะเกียวโตปี 2020 นะคันนี้ป้ายแดงเกือบ1.4 ล้านวันนี้หันไปเลยเหลือเพียงคลิปนี้คลิปเดียวนะใครเร็วใครได้ 699,000 บาทเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิด 699,000 บาทจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้นะครับใครอยากดูรถตัวจริงมาดูได้ที่ไหนมาดูได้ที่ปักหมุดมาเลยดีออโต้ยูคาหรือปักมาสยาม Nissan อุบลราชธานีนะครับผมติดกับศูนย์ Nissan เลยนะครับผมเพราะว่าเราเป็น partner เจ้าของเดียวกันนะครับรถตีเทิร์นก็มาลงที่นี่แหละนะลูกค้าเรารับซื้อรถทั่วประเทศถ้าลูกค้าขายรถส่งรูปรถหน้าเล่มมาทางเพจเราได้เลยสำหรับก่อนออกไปเนี่ยรถคันนี้มี อะไรบ้างก็เอาไปเช็ครายละเอียดนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันโครงน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวให้ทุกอย่างเลยฝากไปด้วยกับ MU-X คันนี้นะครับใครสนใจสามารถโทรปรึกษาผมได้เบอร์โทร 064-449-4803 เบอร์นี้แอดบ้านเขียวได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยคลิปหน้าฟิวจะพาไปดูรถรุ่นไหนอีกกดติดตามไปด้วยสวัสดีครับจัดไป